มาถึงข้อที่ห้าหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วครับ โจทย์ให้เราทำการแสดงวิธีหาผลลัพธ์เขาให้เป็นโจทย์มาครับ ข้อที่ห้าให้แสดงวิธีหาผลลัพธ์แต่ให้เป็นโจทย์นะ ฉะนั้นอ่านโจทย์แล้วก็ต้องวิเคราะห์เองครับว่าตัวเลขทศนิยมเนาะเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับทศนิยม ทศนิยมในโจทย์จะต้องเอาไปบวกลบคูณหารกันยังไงนะครับ แล้วก็แสดงวิธีทำออกมานะครับ เราอ่านโจทย์บอกว่าฟ้าซื้อไข่ไก่หนึ่งแผงไข่ไก่มาหนึ่งแผงนะ ราคาหนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ถ้าไข่ไก่หนึ่งแผงมีสามสิบฟองนะครับ ไข่ไก่ราคาฟองละกี่บาท แผงหนึ่งมีสามสิบฟอง แผงละหนึ่งร้อยสิบแปดบาทจุดห้าสิบสตางค์นะครับ ฉะนั้นคิดฟองเดียวคือการเอาไปหารถูกไหม การแบ่งครับ แบ่งให้เป็นราคาไข่หนึ่งฟองนะครับ เริ่มวิธีทำเลยครับ เขียนข้อมูลตามโจทย์ครับ ไข่ไก่หนึ่งแผงอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ บางเราจะอ่านยังไงอ่ะ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทก็ได้นะ แล้วแต่เราอ่านแล้วเข้าใจยังไงใช้อย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับ บรรทัดแรกเราใส่ข้อมูลตามโจทย์ไปแล้วครับ แล้วก็แผงหนึ่งมีกี่ฟองนะ เราต้องใส่เข้าไปด้วยครับ ไข่ไก่หนึ่งแผงนะครับ มีสามสิบฟองครับ ดังนั้นไข่ไก่มันราคาฟองละวิธีการคิดก็คือ เอาราคาตั้งหารด้วยจำนวนฟองนะครับไม่ต้องแสดงวิธีทำครับ คิดมาเลย ไปคิดมาเลยครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ อย่าลืมนะ สองเส้นนะครับ เขียนเป็นเลขไทย ขออนุญาตเขียนเป็นอาราบิกนะครับ พวกเราเขียนเป็นเลขไทยนะ ส่วนมากคุณครูจะสั่งให้เป็นเลขไทยครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าไร่มันสำปะหลังหนึ่งไร่ให้ผลผลิต ห้าจุดห้า เมตริกตันนะครับ ปลื้มทำมันสำปะหลังหกไร่ หนึ่งไร่เนี่ยได้เท่านี้ครับ และนำไปขายทั้งหมดเมตริกตันละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ปลื้มจะได้เงินกี่บาท คิดกี่รอบเนี่ย คิดอะไรบ้างครับ เราจะต้องทำยังไงครับ หนึ่งไร่มีเท่านี้ครับ ฉะนั้นเขาคิดหกไร่ ฉะนั้นเราจะต้องเอาหกไร่ไปคูณกับ ห้าจุดห้า นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าหกไร่เราได้กี่เมตริกตันนะครับ จากนั้นเมตริกตันละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็เอาผลคูณตรงนี้นะครับ มาคูณด้วย สองพันเจ็ดร้อย จะได้เป็นจำนวนเงินที่ได้นะ คูณสองรอบนะครับ มาแสดงวิธีทำกัน ต้องหาก่อนนะครับว่าได้มันสำปะหลังเนี่ยทั้งหมดกี่เมตริกตันนะครับ ตามโจทย์บอกว่ามันสำปะหลังหนึ่งไร่นะครับ ให้ผลผลิต ห้าจุดห้า นะครับ เมตริกตัน โอเคนะ ฉะนั้นมันสำปะหลังหกไร่นะครับ ปลื้มนะ หนึ่งไร่ได้ ห้าจุดห้า ฉะนั้นหกไร่ล่ะ หกไร่ที่ปลื้มทำได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือการคูณเนาะ ฉะนั้นปลื้มมีผลผลิตนะครับ ปลื้มได้ผลผลิตก็ได้ ได้ผลผลิต ผลผลิตนี้ก็คือผลผลิตของมันสำปะหลังนะครับ เท่ากับ ห้าจุดห้า คูณ หก นั่นเองครับ ห้าจุดห้า มันแค่ไร่เดียวครับ มีทั้งหมด หก ไร่ก็ต้องเอาไปคูณ หก ครับ ได้ สามสิบสาม ไปคูณดูนะ ตีโจทย์ให้พวกเรานะครับ ยังไม่ซีเรียสมากเพราะเป็นการเตรียมเตรียมตัวนะ เมตริกตันนะครับ จากนั้นจบหรือยังนะครับ ยังไม่จบ เพราะว่าถามว่าได้เงินกี่บาทครับ อยู่ตรงนี้ได้เงินกี่บาท ทีนี้เมตริกตันละเท่านี้ครับ ฉะนั้นได้มา สามสิบสาม เมตริกตัน ก็ต้องเอา สามสิบสาม ไปคูณกับ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ขายนะครับ เมตริกตันละ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ ดังนั้นปื้มจะได้เงินครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่งไร่ได้ สองพันเจ็ดร้อย ฉะนั้นมีทั้งหมด สามสิบสาม ไร่นะ เอาสองตัวนี้มาคูณกันนะครับ จะได้เป็นจำนวนเงินที่ปลื้มขายมันสำปะหลังครับ ตอบครับ ไปคูณเองนะ ลองคูณตรวจสอบดูครับ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ถ้วนๆเลยครับ ไม่มีทศนิยม โอเคนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ของเราเสร็จไปอีกหนึ่งหน้าครับ